นอกจากนี้นะคะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ โดยมีสาธุชนมาร่วมงานบุญทั้งที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ โดยพระปวีณ ปิยะวังโสได้เมตตานำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย หลังจากนั้นสาธุชนผู้มีบุญก็ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้พร้อมใจกันประเคนภัตตาหารอันประณีตที่ได้น้อมนำมาจากบ้าน เพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ส่วนภาคบ่าย พระมหาอภิชาติ วชิรชโยก็ได้นำปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งได้บรรยายธรรมในหัวข้อ ความสำคัญของอภิญญาหก และวิชาแปด หลังจากจบการบรรยายธรรม ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัย บูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ